ดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ จากสถานการณ์โควิดนะคะ ที่เรากำลังได้มาเผชิญหน้ากับมันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะได้มาสอนในเรื่องของวรรณยุกต์ค่ะ ซึ่งเรื่องวรรณยุกต์เนี่ยเป็นเรื่องที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ตอนเราอยู่ป.1 ป.2 ป.3 เลย เป็นเรื่องที่เราคุ้นชินกันมามาก แต่บางครั้งทุกคนก็ยังสับสนในการใช้วรรณยุกต์เหมือนกัน เพราะว่าบางคนมีการใช้เติมวรรณยุกต์ที่ผิด พอเราเติมผิดความหมายของคำนั้นๆ ก็จะมีความเปลี่ยนไปแตกต่างกันไปเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทบทวนแล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมกันนะคะ ไปกันเลย ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเรื่องของเสียงอะไรพวกนี้เรามาดูความหมายของวรรณยุกต์กันก่อน วรรณยุกต์ก็คือเครื่องหมายที่ใช้กำกับหรือว่าเขียน ไว้บนหัวตัวอักษร ใช้กำกับแสดงเสียงสูงต่ำในภาษาไทย โดยเสียงสูงต่ำน่ะเราจะใช้ให้ได้ถูกต้องนะคะ ก็คือเพื่อให้ออกเสียงได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นคำที่รูปพยัญชนะเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็สระเนี่ยเหมือนกัน ถ้าหากเราเนี่ยเติมวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันเข้าไปทำให้ความหมายของคำนั้นๆน่ะมันมีความเปลี่ยนแล้วก็แตกต่างกันได้อย่างสิ้นเชิงเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน ยกตัวอย่าง 5 คำนี้นะคะ คือคำว่าปาป่าป้าป้าป๋าทั้งหมด 5 คำ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเติมวรรณยุกต์ไม่เหมือนกันเลย ความหมายของมันจะเปลี่ยนแปลงกันแค่ไหน ในอันแรกคือคำว่าปา ปาแปลว่าการเขวี้ยงหรือการขว้างนั่นเอง พอเราคำว่าปามาเติมไม้เอกปุ๊บ เป็นคำว่าป่า ป่าก็คือป่าไม้นั่นเอง คำว่าป้า ก็คือพี่สาวของพ่อของเรา คำว่าป้ากับคำว่าป๋าก็คือพ่อในภาษาจีนนั่นเอง เห็นไหมคะ พอเราเติมวรรณยุกต์ที่มีความแตกต่างกัน ความหมายของมันจะไม่มีการที่เหมือนกันหรือว่าไม่แบบมีความคล้ายๆกันเลย ลองนักเรียนลองคิดนะคะ สมมุติว่าถ้านักเรียนเขียนสมมุติ นักเรียนจะเขียนว่าฉันไปหาคุณป้า ฉันไปหาคุณป้าของฉัน แต่นักเรียนเขียนมาในรูปแบบของไม้เอก เขียนมารูปแบบไม้เอก ฉันไปหาคุณป่า แสดงว่านักเรียนไปหาป้าไหมคะ เราก็ไม่ได้ไปหาป้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอเราใช้ผิดความหมายมันเปลี่ยนคำเปลี่ยนเราก็จะใช้คำผิดๆไปเลย อันนี้ในรูปแบบแรกนะคะ ส่วนรูปแบบที่2ก็คือความหมายที่2ก็คือเสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์เนี่ยเขาบอกว่าเสียงวรรณยุกต์มีชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเสียงดนตรี เพราะว่าที่เรียกว่าเสียงดนตรีได้ก็เพราะว่าเสียงวรรณยุกต์เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับเสียงดนตรีก็คือเสียงดนตรีน่ะจะมีการไล่ระดับตั้งแต่เสียงต่ำไปหาเสียงสูงใช่ไหมคะ ก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดใช่ไหมมีการไล่ระดับตั้งแต่เสียงต่ำไปหาเสียงสูง มีลักษณะคล้ายคลึงกับเสียงวรรณยุกต์เลย มีการไล่ระดับตั้งแต่เสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงสูง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าป้าป่าป้าป้าป๋าเห็นไหมคะ มีการไล่ระดับแต่เราไม่ได้แบบไล่เป็นตัวโน้ตอย่างสูงไปหาสูงปิดแบบนั้นอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมคะ แต่เสียงวรรณยุกต์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เสียงที่คล้ายๆกัน เขาก็จะเลยเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเสียงดนตรีนั่นเองค่ะ แล้วมาดูวรรณยุกต์จะสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1ก็คือรูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ก็คือจะมีรูปให้เห็นเลย ยกตัวอย่างเช่นไม้เอกนะคะ ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวา เรามาดูรูปของมัน รูปแรกไม้เอก ไม้เอกก็คือการเขียนลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้นั่นเองค่ะ ไม้โทก็คือลักษณะการเขียนหัวแล้วก็มีลักษณะแบบนี้ ส่วนไม้ตรีมีลักษณะการเขียนที่คล้ายๆกับเลข7เล็กนั่นเอง ส่วนไม้ จัตวาก็คือมีลักษณะคล้ายๆกับสัญลักษณ์บวกในคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ อันนี้คือรูปของมัน ถ้าเขาถามหารูปวรรณยุกต์ให้นักเรียนสังเกตรูปวรรณยุกต์ทั้ง4 ซึ่งรูปวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะมีทั้งหมดอยู่4รูปนะคะ ก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และก็ไม้จัตวานั่นเองค่ะ ในการเขียนรูปวรรณยุกต์นะคะ เราจะเขียนรูปวรรณยุกต์เนี่ยไว้บนหัวพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะที่อยู่ตัวที่1นั่นเอง อยู่ตัวที่1ตัวที่1นั่นเอง เขาจะเรียกว่าพยัญชนะต้น จะเขียนกำกับไว้บนหัวพยัญชนะต้นนะคะ จะไม่มีการเขียนไว้บนหัวสระ หรือว่าเขียนไว้บนหัวตัวสะกดเด็ดขาด ถ้าเขียนแบบนั้นถือว่าวางตำแหน่งผิด ความหมายของคำก็ไม่ได้อีกใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นการเขียนผิดนั่นเอง แต่ถ้าหากพยัญชนะต้นล่ะ มีทั้งหมดอยู่2ตัว การเขียนของมันจะต้องเอาไว้ตัวที่ไหน การเขียนถ้าหากมีพยัญชนะต้น2ตัว การเขียนของมันจะต้องอยู่ในตัวที่2นั่นเอง เราลองมาดูแบบที่1 พยัญชนะต้นมีตัวพยัญชนะต้นมีตัวเดียว ครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าต้นนะคะ ต้นตัวแรกตัวตอเต่านะคะ ก็คือตัวพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ ส่วนนอหนูก็คือตัวสะกดนั่นเอง ส่วนด้านบนนี้ก็คือ ตัววรรณยุกต์นั่นเอง ส่วนสระมันหายไปใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นสระโอลดรูป เราลองมาดูแบบพยัญชนะต้น2ตัวกันบ้าง ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากล้วย อ่ะแต่ครูยังไม่ใส่คำว่าวรรณยุกต์ลงไปนะคะอ่ะเราลองมาดูกลนี่มันคือพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ ครูจะใช้ตัวย่อว่าพอตอนะคะวอแหวนก็คือสระนั่นเอง ยอยักษ์ก็คือตัวสะกดนะคะ เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าหาพยัญชนะต้นมีทั้งหมด2ตัวเราจะเขียนไว้ตัวที่เท่าไหร่นะคะตัวที่1หรือตัวที่2นะ ตัวที่2เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนวรรณยุกต์ที่ตัวที่2นั่นเองแบบนี้นะคะ อันเนี้ย ส่วนมากถ้า พยัญชนะต้นมี2ตัวก็คือจะเป็นพยัญชนะที่เขาเรียกว่าอักษรควบกล้ำหรือว่าตัวอักษรนำนั่นเองเดี๋ยวเราก็จะมาได้มาเรียนกันอยู่ว่ามีคำศัพท์อะไรกันบ้างในคาบต่อๆไปนะคะ มาดูแบบที่2กันเลยแบบที่2เขาเรียกว่าเสียงวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์เนี่ยก็คือคำหรือพยางค์ในภาษาไทยซึ่งเสียงวรรณยุกต์เนี่ยมีทั้งหมดอยู่5เสียง5เสียงเนี่ย มันมีเสียงวรรณยุกต์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตรงตามรูปเสมอไปซึ่งเสียงของมันจะแบ่งออกเป็น3ระดับก็คือเสียงสูงกลางแล้วก็ต่ำอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือไล่จากต่ำขึ้นไปหาสูงนั่นเอง เห็นไหมคะอ่ะเรามาดู ทั้งหมดเสียงวรรณยุกต์มีทั้งหมดอยู่5เสียงใช่ไหมคะเสียงแรกก็คือเสียงสามัญ เสียง2เสียงเอกเสียง3เสียงโทเสียง4คือเสียงตรีเสียงสุดท้ายคือเสียงจัตวาอันนี้คือเสียงนะคะถ้าเสียงมี5ถ้ารูปมี4นะคะจำไว้ให้ดีนะอ่ะเรามาดูเสียงสามัญเสียงสามัญก็คือเสียงที่อยู่ในระดับเสียงกลาง เสียงกลาง ยกตัวอย่างเช่นกา บิน นาทองแบบนี้ก็คือไม่มีตัววรรณยุกต์กำกับอยู่ในสักตัวเลยเห็นไหมคะไม่มีวรรณยุกต์อยู่ด้านบนหัวของมันสักอันเลยอันเนี้ยก็คือไม่มีทั้งรูปแล้วก็ มีแค่เสียง อ่ะเรามาดูต่อไปเสียงเอกกันบ้าง เสียงเอกเนี่ย มีวรรณยุกต์อยู่ในระดับเสียงต่ำ เสียงเอกนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าโอ่ง เกี่ยวไข่อันนี้มีรูปวรรณยุกต์กำกับให้เราเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นเสียงเอกใช่ไหมคะแต่ถ้าหากมันไม่มีรูปวรรณยุกต์แบบนี้ล่ะ มันเป็นเสียงเอกได้ไง เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันอย่างเช่นคำว่าป่านี้คือเสียงเอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอ่ะต่อไป เสียงโทกันบ้างเสียงโทคือระดับเสียงสูงลงมาต่ำยกตัวอย่างเช่นคำว่าป้าไข่อันนี้มีรูปวรรณยุกต์ไม้โทกำกับอยู่แล้วให้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นวรรณยุกต์โทใช่ไหมคะแต่เรามาดูคำว่าร่างกันบ้างอ่ะเรามาดูคำว่าร่างเดี๋ยวครูจะเขียนกำกับไว้เอก โท ตรี แล้วก็จัตวา อันนี้คือเสียงสามัญนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันผันว่าเสียงคำว่าร่างเนี่ยมันอยู่เสียงในอันไหน ราง ราง ร่าง ร้าง ราง อยู่ในไหนคะ อยู่ในเสียงไหน ราง ราง ร่าง ร้าง ราง อยู่ในเสียงโทนั่นเอง อันเนี้ยเขาถึงเรียกว่า เสียงโท อันเนี้ยเขาจะมีการเรียกว่า รูป เอกแต่เสียงเป็นโทนั่นเอง อันนี้เราค่อยจะได้มาเรียนในต่อจากที่เราได้เรียนเรื่องของไตรยางนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าอันนี้มันมีความสำคัญยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูง่ายๆกันก่อน ต่อไปคือเสียงตรีกันบ้าง เสียงตรีมีวรรณยุกต์ระดับเสียงสูงเลย ระดับเสียงสูงนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เกี้ยว กิ๊บ เกี้ยวกิ๊บ อันนี้มันมีรูปกำกับเสียงตรีให้เราไม้ตรีให้เราอยู่ละ แต่คำว่าช้างกับคำว่าท้อง อ่ะ เรามาดูคำว่าช้าง เหมือนเดิมเลย เราลองมาผัน ช้าง ช้าง ช่าง ช้าง ฉาง คือคำว่าไหนคะ คือเสียงตรีนั่นเอง ถ้าเขาถามหาเสียงอะไร ก็ให้นักเรียนผันตามนั้น แต่ถ้าเขาบอกว่าให้นักเรียนดูรูป ก็ให้นักเรียนดูแค่รูป โอเคไหมคะ ต่อไปอันสุดท้ายละ เสียงจัตวา เสียงจัตวาก็คือเปลี่ยนจากระดับเสียงต่ำขึ้นไปหาระดับเสียงสูงนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เต๋ากับคำว่าจ๋า เต๋ากับคำว่าจ๋า อันนี้มีรูปวรรณยุกต์จัตวาไว้ให้อยู่ละ ส่วนต่อไปคือคำว่าเสือกับคำว่าหา เราลองมาผันคำว่าหากันคำว่าเสือกันดีกว่า เสือ เสือ เสื้อ เสือ เสือ เห็นไหมคะ ก็คือไหนคะ รูปตรีนั่นเอง เสือ เสือ เสื้อ เสือ เสือ อันนี้ก็คือเป็นเสียงจัตวานั่นเอง ลองไปฝึกผันกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าคำศัพท์มันมีหลายตัวมากเลยที่ มีการผันแล้วก็ไม่สามารถตรงกับรูปวรรณยุกต์ได้ เสียงของมันไม่สามารถตรงกับวรรณยุกต์นั่นเอง เรามาดูกันเลย เทคนิคการผันวรรณยุกต์นะคะ เรามีทุกคนอยู่ละอาวุธอยู่ในประจำกายของตัวเองก็คือนิ้วมือของเราทั้ง5นิ้วมือนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนการผันวรรณยุกต์ให้นักเรียนคิดจำลองขึ้นมา หัวนิ้วโป้งของเรานะคะ หัวนิ้วมือหรือว่าหัวนิ้วแม่หัวนิ้วโป้ง ก็คือเสียงสามัญ นิ้วชี้ก็คือไม้เอก นิ้วกลางก็คือไม้โท นิ้วนางก็คือไม้ตรี และนิ้วก้อยก็คือไม้จัตวา เป็นทั้งหมด5นิ้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียน ลองคิดว่า กลางมือของเราเนี่ยมีคำศัพท์อ่ะครูจะยกตัวอย่างคำศัพท์มาหนึ่งคำคือคำว่าฟ้าละกัน คำว่าฟ้าอ่ะเราลองมาดูถ้าครูถามว่ารูปอะไรนักเรียนเห็นว่าเขาเป็นรูปอะไรคะถ้าตอนนี้ที่เห็นคือรูป ไม้อะไรคะ รูปไม้โทใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวถ้าครูถามว่าเสียงบ้าง นักเรียนคิดว่าเสียงมันจะเป็นเสียงอะไรคะ อ่ะเราลองมาช่วยกันผันนะคะ ฟา ฟา ฟ้า ฟ้า ฝาเสียงอะไรคะ ฟา ฟา ฟ้า ฟ้า ฝาเสียง ตรีนั่นเองเห็นไหมคะ คำว่าฟ้าเนี่ยจะเป็นรูปโทแต่เสียงเป็นตรีนั่นเอง เห็นไหมว่าคำศัพท์หลายคำไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ที่ง่ายๆที่เราพบเห็นกันได้อย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มีการเขียนที่แบบว่าถ้าเราผันเสียง ผันเสียงอย่างเดียวเนี่ยถ้าเราผันแบบอิงแค่เสียงเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเขียนผิดได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้หลักการจำเข้าไปด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเรื่องของการผันวรรณยุกต์นั่นเองพอจะเข้าใจกันไหมเอ่ยถ้ายังไงก็ให้นักเรียนไปฝึกลองผันใช้5นิ้วของนักเรียนที่มีอยู่เนี่ยลองผันถ้าเจอคำศัพท์ไหนๆที่แบบว่าเดินไปเจอปุ๊บอยู่ว่างๆก็ลองผันใช้นิ้วมือผันดูเราจะได้รู้ว่าเป็นเสียงอะไรเขียนแบบไหนลองผันดูนะคะโอเคนะคะ เรามาดู ในช่วงถึงช่วงใกล้สุดท้ายละการบ้านของครูก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนักเรียนมีเล่มสีฟ้ากันทุกคนเลยใช่ไหมคะเล่มหลักภาษาไทยชั้นป .4 ใช่ไหมคะเล่มที่1เล่มสีเขียวนี่ ถ้านักเรียนเปิดไปที่หน้า 25-28 ให้นักเรียนทำใบงานหน้า 25-28 นะคะทำลงไปในแบบฝึกหัด แล้วก็เปิดเทอมให้นำเล่มนี้มา เปิดเรียนนะคะให้นำเล่มนี้มาส่งที่ครูบอลได้เลยนะคะโอเคไหมคะ เพราะถ้าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยแล้วก็สามารถทักมาสอบถามครูประจำชั้นหรือว่าครูประจำวิชาได้เลยค่ะ มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะเรื่องของวรรณยุกต์ง่ายหรือว่ายากคะ บางคนก็ต้องว่าง่ายแน่นอนเพราะว่าเราเรียนมาตั้งแต่ตอนป .1 ป .2 ป .3 ละบางคนก็ว่ายากแน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้ก็ต้องมีการนำไปต่อยอดกับเรื่องของไตรยางศ์แล้วก็เรื่องของคำเป็นคำตายอีกเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าหากนักเรียนลองไปเรียนจริงๆมันเป็นเรื่องที่ ถ้าเราแบบว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนคำศัพท์ได้แบบว่า มากมายแล้วก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เป็นยังไงคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ถ้าหากนักเรียนมีความสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถทักในไลน์ส่วนตัวหรือว่าทักสอบถามครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย